ถ้าเองรักไอ้คนนี้มาก พี่ก็จะขอสิงร่างมันอยู่อย่างนี้แหละ เองจะได้ทำตามคำสาบานที่เองให้ไว้กับพี่ไง ตอนอายุห้าขวบอะค่ะ ที่มินจำความได้ค่ะ มินจะมีความรู้สึกว่ามินจะเจอผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะปรากฏตัวอยู่ในบ้านของมินเองอะค่ะ เป็นในบ้านมั่ง นอกบ้านมั่งเขาคือเขาจะตามมินไปทุกที่เลยที่มินไปอะค่ะ มินจะเจออยู่อย่างเงี้ยมานานมากๆ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ มินก็กินข้าวกับพ่อกับแม่แบบปกติเลยนะคะ เรานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ แล้วมินก็เจอผู้ชายคนเนี้ยเขายืนจ้องมองมินกินข้าวกับพ่อกับแม่อยู่ มินก็แบบ อืมทำไมพ่อเขาไม่เห็นชวนผู้ชายคนนี้กินข้าวเลย มินก็เลยเรียกน้าผู้ชายคนนี้ค่ะ มากินข้าวด้วยกัน พ่อกับแม่เขาก็มองว่ามินพูดคุยกับใคร มินก็บอกว่าก็ผู้ชายคนนั้นไงคะพ่อเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มินเรียกเขามากินข้าวด้วย พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่เห็นมีใครนะ แต่มินก็ยืนยันกับพ่อแม่ว่ามินเจอเขาจริงๆ เขายืนมองเรากินข้าวอยู่อะค่ะ แล้วพ่อกับแม่เขาก็ไม่ไม่ได้อะไรแล้วนะคะ เขาเขาคงคิดว่ามินคงพูดไปเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็กอะค่ะ มันก็ผ่านมานานจน มินอายุได้สิบขวบ เนี่ยค่ะ พ่อกับแม่เขาพามินไปทำบุญวันเกิด ที่กับหลวงตาค่ะ หลวงตาเนี่ยเป็นหลวงตาที่พ่อกับแม่ท่านนับถือมาก แล้วท่านนะคะก็เป็นสายปฏิบัติกรรมฐาน เหมือนกับว่าหลวงตาเขามีญาณพิเศษเหมือนแบบทำนายดวงชะตาชีวิตของคนได้ค่ะ เหมือนแบบมีจิตสัมผัสในตรงนี้ได้ พอไปหาหลวงตาปุ๊บท่านก็ทักขึ้นมาทันทีเลยนะคะว่าเนี่ยเจ้าเนี่ยมีผู้ชายติดตามมานะ ในอดีตชาติ ชื่อว่าวินัย ซึ่งตอนนั้นหลวงตาท่านก็ไม่ได้พูดแบบบอกรายละเอียดอะไรมากนะคะ พ่อกับแม่ก็ตกใจเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดกับพ่อแม่ตอนห้าขวบมันคือเรื่องจริง คือเราเราไม่ได้แต่งเรื่องเราเห็นจริงๆ พ่อกับแม่ก็เลยเหมือนเชื่อในตรงนั้นนะคะ แล้วหลวงตาท่านก็พูดอีกนะคะว่า วิญญาณของวินัยคนนี้เป็นวิญญาณที่มีความอาฆาต เขาจะสามารถทำร้ายอันตรายเราได้เลยแหละ หลวงตาท่านก็เลยเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่า หลวงตาท่านก็ให้ตะกรุดมาค่ะ บอกว่าท่านบอกว่าเอาไว้ติดตัวตลอดเลยนะ ถ้าแบบเราโตขึ้นไปอะค่ะ เรายังเห็นวิญญาณของวินัยมาวนเวียนหรือมารังควานเราอะค่ะ ก็รีบให้พาเราอะกลับมาหาหลวงตาที่วัด แล้วก็พอรับตะกรุดจากหลวงตามา แล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะ ใช้ชีวิตปกติแบบนานประมาณสิบห้าปีได้ค่ะ ที่ที่เราไม่ได้ไปหาหลวงตาอีกเลยตรงนั้น ก็คือเราก็เลยเห็นว่าเอ้ยวิญญาณของวินัยเขาไม่ได้มากวนหรือมารังควานอะไรแล้วแหละ เราก็เลยเอาตะกรุดเนี่ยค่ะ ที่หลวงตาให้มาเนี่ยวางไว้บนที่หัวนอนที่ห้องนอนบ้านเราอะค่ะ เราก็ไม่ได้อะไรและไม่ได้เอาติดตัวไปเลย จนเราไปเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ไปสมัครงานที่บริษัทแห่งหนึ่งอะค่ะ ตรงเนี้ยตอนที่เราไปไปทำงานบริษัทแห่งเนี้ย เราก็ได้เจอกับผู้ชายคนนึงค่ะ คือแฟนของเราในปัจจุบันชื่อโอ๊กอะค่ะ เราก็เริ่มพูดคุยกันคบกัน แล้วก็ ตัดสินใจ ที่เราจะไปอยู่คอนโดด้วยกันคือคือตอนนั้นนะคะที่เราคุยกับโอ๊คก็อยู่กันได้ประมาณสักหกเดือนได้ค่ะเราก็เลยคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บเงินแต่งงานกันเนาะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันเราก็เลยตัดสินใจอะค่ะทั้งสองคนเลยย้ายไปอยู่คอนโดแห่งหนึ่ง ตอนที่เราย้ายไปอยู่คอนโดได้ไม่นานนะคะ มันจะมีอยู่คืนนึงอะค่ะเราก็นอนหลับกับโอ๊คปกติเลยเหมือนทุกๆวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพอพอเรานอนนอนอยู่ ช่วงนั้นเราได้ยินเสียงผู้ชายแบบร้องไห้เสียงดังมากค่ะแบบสะอึกสะอื้นมันอยู่ในหูเราแบบเสียงดังมากค่ะเราก็คิดว่าเป็นโอ๊คแฟนเราหรือเปล่าเป็นอะไรเราก็เลยค่อยๆลืมตามองไปที่โอ๊คก็ โอ๊คก็นอนปกติเลยค่ะ แต่พอสักพักนึงอะค่ะ เราเห็นผู้ชาย ตัวใหญ่แบบร่างแบบสูงดำอะค่ะเขาเดินวนแบบรอบเตียงเราเลยค่ะเดินวนอยู่อย่างนั้นน่ะเราแบบตกใจมากเพราะว่าที่ที่เราเห็นนะแล้วเราจำเขาได้เลยเขาคือวินัยค่ะคือเขาเดินวนอยู่อย่างนั้นนะคะเดินร้องไห้ด้วยวนด้วยแล้ว ช่วงนั้นคือเรากำลังพยายามจะร้องเรียกให้โอ๊คตื่นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราอะค่ะเราก็ร้องไม่ออกมันเหมือนแบบเหมือนโดนผีอำอะไรแบบนี้เลยค่ะเราก็อึกอักอึกอักเราจะเรียกโอ๊คยังไงโอ๊คก็ไม่ตื่นคือช่วงช่วงนี้ค่ะที่เรากำลังคิดคิดอยู่อะค่ะสักพักนึงอะค่ะพอเราลืมตาขึ้นมาเราก็เห็นหน้าของวินัยอะลอยมาตรงหน้าเราอะค่ะแล้ววินัยก็พูดว่า เองผิดคำสาบานที่ให้ไว้กับพี่ได้ยังไงแล้วสักพักนึงอะค่ะพอเขาพูดจบอะเขาลากขาโอ๊กลงไปที่พื้น แล้วโอ๊กก็เลยตกเตียงลงไปค่ะช่วงนั้นเรารีบวิ่งตั้งสติได้ค่ะเรารีบวิ่งเข้าไปประคองโอ๊กทันทีค่ะแล้วโอ๊กก็หันมามองเราแต่สายตา ของโอ๊กที่มองเรามันไม่ใช่โอ๊กอะค่ะ แล้วน้ำเสียงก็ไม่ใช่โอ๊กมันเขายิ้มอะค่ะโอ๊กอะค่ะเขายิ้มแล้วก็พูดกับเราว่าถ้าเองรักไอ้คนนี้มาก พี่ก็จะขอสิงร่างมันอยู่อย่างนี้แหละ เองจะได้ทำตามคำสาบานที่เองให้ไว้กับพี่ไง ช่วงนั้นนะคะ เราตั้งสติได้แล้วก็นึกถึงคำสอนของหลวงตาและคาถาที่หลวงตาให้ไว้ เราก็รีบท่องคาถาเพื่อช่วยเหลือโอ๊คเราก็ท่องท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ท่องจนในที่สุดอะค่ะวินัยออกจากร่างของโอ๊คไป พอโอ๊ครู้ตัวเองอะค่ะเราก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวของเราให้โอ๊คฟังว่าผู้ชายคนนี้คือใครคือวินัยเป็นมายังไงพอหลังจากนั้นที่เราเล่าให้โอ๊คฟังอะค่ะเราก็นึกถึงคำหลวงตาเลยว่าวันไหนที่วินัยกลับมารังควานเราอีกให้รีบกลับมาหาหลวงตา พอวันรุ่งขึ้นนะคะเรารีบไปหาพ่อกับแม่เราเลยนะคะไปบอกพ่อกับแม่ว่าเมื่อคืนเราเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างพ่อกับแม่ค่ะเขาก็เลยรีบพาเราอะไปหาหลวงตาที่ตอนนั้นหลวงตาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วหลวงตาท่านก็อายุเก้าสิบหกแล้วค่ะแต่ท่านก็ยังดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะคือพอเราไปกับพ่อกับแม่ค่ะกับโอ๊คด้วยเนี่ยค่ะเรายังไม่ทันจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรหลวงตาก็พูดขึ้นมาเลยว่า หลวงตาเตือนเองแล้วใช่ไหมไม่เชื่อหลวงตาเลยสิ่งที่หลวงตาให้ไว้ตะกรุดน่ะทำไมไม่เอาไว้ติดตัวเองไปถอดทิ้งขว้างไปวางไว้มันทำให้วินัยกลับมารังควานเราอีกไงรู้ไหมว่าที่ทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราไปเหมือนจะทำทำร้ายตัวเราเองอะค่ะมันทำให้วินัยกลับเข้ามาได้อีกหลวงตาก็กำลังพูดพูดไปแล้วหลวงตาก็เลยบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวเองมานั่งข้างหน้าหลวงตานะเดี๋ยวหลวงตาจะช่วยตรงนี้ให้อะค่ะหลวงตาก็เลยให้เรานั่งแล้วก็พนมมือท่านก็ไปหยิบมีดค่ะเหมือนเป็นมีดหมอเหมือนลงคาถาแล้วค่ะเป็นมีดสั้นๆ แล้วหลวงตาก็พูดพูดว่าวินัยอะค่ะ มาจากครอบครัวที่ยากจนส่วนตัวเราอะค่ะเป็นพ่อแม่รับข้าราชการ ร่ำรวยมีหน้ามีตา เรากับวินัยอะรักกันมากเราอะไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองเนี่ยท่านจะอยู่ในตรงต้นไม้แม่ตะเคียนเราก็ไปจุดธูปไปสาบานต่อหน้าศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองด้วยกันนะคะว่า วินัยกับข้าพเจ้าอิชบาจะขอครองรักกันไปทุกชาติไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนเราก็จะอยู่ครองรักกันไปจะอยู่เป็นคู่กันอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะแล้วพอเราไหว้ศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองเสร็จใช่ไหมคะเราก็บอกกับวินัยว่าเดี๋ยวตอนรุ่งเช้าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่ศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองนะแล้วเราก็จะหนีไปด้วยกันเราก็แยกย้ายกันกลับไปบ้านของตัวเองคือพอเรากลับไปอ่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าพ่อของเราอ่ะได้รับรู้แล้วว่าเรามีการวางแผนกับวินัยว่าเราจะหนีไปอยู่ด้วยกันพ่อค่ะเขาก็เลยจับเราขังไว้ที่ห้องที่บ้านของของเราเองอะค่ะโดยที่ไม่ให้เราติดต่อกับวินัยได้เลยแล้วพ่อเขาก็ ให้เราแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อได้เลือกไว้ให้พอวันรุ่งขึ้นนะคะวินัยอะค่ะเขาก็ไปรอคอยเราอยู่อย่างนั้นนะตามคำสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันที่ศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองอะค่ะแต่ในวันนั้นพ่อก็จับเราแต่งงานกับลูกผู้ใหญ่บ้านนะทำให้เราไม่สามารถไปตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับวินัยได้ วินัยเขาก็เกิดความเครียดแค้นเขาอะค่ะเข้าใจว่าเราผิดคำสาบานที่ให้ไว้ต่อกันทำให้เขาเกิดความเครียดแค้นแล้วฝังใจอยู่อย่างนั้นนะคะจนเขาอะค่ะตรอมใจตายทำให้เหมือนกับเขายึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันนะคะเขาก็เลยติดตามเราไปทุกชาติภพเลยค่ะ ช่วงที่หลวงตากำลังเล่านี่แหละค่ะอยู่ดีๆโอ๊กอะค่ะเขาก็ร้องไห้ออกมา ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นเลยนะคะว่า เขาคือวินัยเขาขออยู่ในร่างของโอ๊คอย่างนี้ตลอดไปได้ไหมเพราะว่าเขารักเรามากเขารอคอยเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่กับเราหลวงตาท่านก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องอดีตชาติที่ผ่านมาแล้วเราอะได้เกิดมาในภพชาติใหม่เราจำความตัวเองไม่ได้แล้วอะค่ะเขาก็ร้องไห้พยายามอ้อนวอนขอหลวงตานะคะให้ขออยู่อย่างนี้ได้ไหม พอเราฟังตรงนั้นเราก็ เรารู้สึกสงสารเขานะคะเขาก็ หลวงตาก็บอกให้วินัยอะค่ะทำใจยอมรับและให้ปลดปล่อยคือออกจากร่างโอ๊กไปแล้วก็ไปเกิดในภพชาติใหม่ แต่อยู่ดีๆค่ะเหมือนกับวินัยเขาจะเหมือนยอมรับนะคะแต่ว่า วินัยอะค่ะเขาเข้ามากอดเรา โผล่เข้ามากอดเราแบบแน่นมากแล้วก็บอกว่า พี่รักเองมากนะ พี่รอเองมานานมากๆอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเองรอเองมาตลอดทุกภพทุกชาติเลย เราเหมือนเรารับรู้ถึงความเจ็บปวดของวินัยนะคะว่าเขาคงจะทรมาน เราเคยมาชาติใหม่แล้วเราจำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็หลวงตาท่านก็เลยบอกว่า ให้เราสองคน ให้ลงมานั่งข้างล่างค่ะตรงหน้าพระประธานแล้วก็ให้เราสองคนนะคะจุดธูปคนละสามดอกแล้วหลวงตาก็พาเราพูดนะคะว่าข้าพเจ้า นางสาวมินทิตาอีชบาในชาติที่แล้วกับนายวินัย ขอกราบแม่ตาอารัธนาบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและศาลเจ้าแม่พิมพ์ทองในอดีตชาติที่ข้าพเจ้าทั้งสองคนได้เคยจุดธูปสาบานสัญญาต่อหน้าศาลว่าจะคล้องรักกันทุกภพทุกชาติจะไม่แยกจากกัน ขอถอนคำสาบานขอถอนคำอธิษฐานในวันนั้นให้แยกขาดจากกันและข้าพเจ้าอีชบาผู้นี้ในชาติที่แล้วขอปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณของนายวินัย ไปสู่ภพภูมิที่ดี ให้แยกขาดจากกัน อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย ขอให้นายวินัยแยกขาดออกจากชบาในอดีตชาติณบัดนี้ หลังจากนั้น หลวงตาก็บอกว่าตอนนี้วินัยอ่ะ ได้ออกจากร่างของโอ๊คไปแล้วค่ะแล้วก็กราบลาหลวงตา พอหลังจากนั้นที่ที่เรากลับมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพปกติอะค่ะ เราก็ยังไม่ทิ้งการที่เข้าวัดนะคะเรายังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วินัยอะค่ะเพราะเราก็ยังเหมือนกับ เราก็ยังรู้สึกว่าเขาคงจะทรมานเราก็หวังว่าในการที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วินัยอะค่ะเขาก็คงจะไปเกิดในชาติใหม่ที่ดี เราก็เลยพยายามหมั่นทำบุญให้เขาตลอดไม่ไม่เคยขาดเลยนะคะ คือเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับโอ๊กอะค่ะมีความสุขมาตลอดตอนตอนนี้ก็คือสองปีเต็มๆแล้วค่ะขอฝากไว้นะคะว่า ถ้าใครมีความรักที่อาจจะไม่สมหวังผิดหวัง หรือมีปัญหาในเรื่องของความรักอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าในชาติที่แล้วอะค่ะคุณอาจจะไปเคยสาบานหรือสัญญาอะไรไว้ต่อกันนะคะลองไปทำพิธีตัดคำสาบานนะคะเหมือนกับที่ที่เราได้ทำเนี่ยค่ะ มันอาจจะช่วยให้ทุกคนได้สมหวังในเรื่องของความ